ดีค่ะ วันนี้นะคะทับทิมจะมาแนะนำตัวนี้ค่ะ CelebSkin Happiness Anti Aging นะคะ ตัวนี้ที่ทับทิมใช้บ่อยมากๆ จริงๆทับทิมใช้หลายตัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พออายุ สามสิบ แล้วเนี่ย จะมาเน้นใช้ตัวนี้นะคะ Anti Aging คู่กับ Hope Perfect นะคะ แล้วก็พอ Tightening ต้องให้ดูสภาพผิวหน้าก่อน คือพอ สามสิบ แล้วเนี่ย มันก็จะมีริ้วรอยนะ เดี๋ยวจะให้ดู มันจะมีแบบเวลาเราเลิกหน้าผากขึ้นเห็นไหมคะ หรือว่ายิ้มยิ้มแรงมันก็จะมีบ้างเลยจริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบออกสีหน้าบ่อยมาก แต่ว่าเราก็บำรุงเอาไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวดีมากๆ พอเราเริ่มมีอายุแล้วอะพวกน้ำหล่อเลี้ยงแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวคอลลาเจนอะไรต่างๆ มันจะน้อยลงมากนะคะ ทีนี้เราต้องทาพอกไว้เลย ตัวนี้จริงๆปกติจะทาตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะออกกำลังกาย เวลาที่ออกกำลังกายไม่ได้แต่งหน้าก็จะแบบบ่มครีมทิ้งไว้นะคะ ไม่เป็นไร ทาให้ทั่วใบหน้าตัวนี้ทารอบดวงตาได้ด้วยนะคะ สารสกัดธรรมชาติจัดเต็มล้วนๆเลยนะคะ ตัวนี้ พวกริ้วรอยจริงๆก็มีสิวบ้างนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากที่ผิวคนเราจะขับของเสียนะคะ พวกเนี้ย แต่รอยพวกนี้เวลาใช้ CelebSkin เนี่ย มันจะไม่ทิ้งรอยนานนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมันจะหายไปเอง อย่างจริงๆก็จะมีรอยแบบสิวเยอะแหละ มีเรื่อยๆ มีขับบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบน่าเกลียดเลยพอเราผิวแข็งแรงเนี่ยมันก็จะผลัดเซลล์ผิวได้เร็วนะคะ พวกริ้วรอยต่างๆ เดี๋ยวมันก็จะหายไป ไม่จำเป็นต้องไปเลเซอร์อะไรเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปโบท็อกซ์นะคะ ให้เจ็บตัว พวกริ้วรอยต่างๆ พวกนี้มันสามารถที่จะตื้นขึ้นได้นะคะ ถ้าเราบำรุงให้มันถึงๆอ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทาคอด้วย นี่นะคะ บ่มทิ้งไว้นวดนวดบ่มบ่มจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ สำคัญอยู่ที่ว่าต้องทาทุกวัน ช่วงนี้นะคะ ผิวผมแล้วก็เล็บของทับทิมจะค่อนข้างแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวนี้ผมก็ใช้แชมพูของ CelebSkin Happiness นะคะ เป็นตัวใหม่ที่ทำขึ้นมานะคะ คุณแม่ก็คิดคิดค้นสูตรนะคะ อย่างตั้งใจแล้วก็ได้สูตรที่ดีที่สุดมานะคะ ตอนนี้มีขายแล้วผมดีมากเลยอะนี่นะคะ วันนี้ทา Anti Aging ตัวนี้ ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่มีรหัสทุกคนเลยนี่นะคะ พวกริ้วรอยเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ หน้าเด็ก